สวัสดีค่ะ นิชาภาจันโยชน์ค่ะ อายุ 53 ปีค่ะ ทำงานบริษัทอินดีมกรุ๊ปค่ะ ตอนนี้ทำงานออนไลน์อินดีมกรุ๊ปสามารถเลี้ยงลูกและ ส่งรับส่งลูกได้ตลอดเวลา ที่นิชาภารู้จักกับบริษัทอินดีมนี่นะคะ คือนิชาภาอ้วนตัวใหญ่ แล้วก็ปวดเข่ามาก ทำงานไม่ไหว ทีนี้ก็เลยไปหาหมอ หมอก็แนะนำให้หาอาหารเสริมมากิน ที่โรงพยาบาลก็มีแต่ยาแก้ปวดและฉีดรักษาไปตามโรคนะคะ แต่ถ้าเรา ต้องหาหมอทุกวันหมอก็เลยแนะนำให้หาอาหารเสริม
ขายของอะได้เงินนะได้เงินทุกวันนะคะแต่ลงทุนทุกวัน
ทีนี้เราก็มองหาอาหารเสริมเพื่อที่ว่าจะได้มากินนะคะ
นะคะ พอหลังๆมาค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะได้มีอาชีพนี้เกิดขึ้นกับตัวเรา
ทุนที่ลงไปอะ รายได้ที่ได้มา มันไม่ balance กันอะค่าใช้จ่ายเรามากขึ้นทุกวัน
แต่อาชีพนี้ก็ดีนะคะ เราสามารถได้รู้จักคน
แต่รายได้เราลดลงทุกวัน
มากๆ
นะคะก็เราก็เริ่มเป็นหนี้ค่ะ
และได้รู้จักคน ที่ว่าคิดว่า
พิวก็เลยตัดสินใจนะคะ
ทุกคนจะมองเห็นว่าเฟซจะเป็นการหลอกลวง
ครั้งแรกเลยอะ ไม่รู้จักอินดีม
หรือว่าการที่คบเพื่อนที่เราไม่รู้จักจะเป็นการหลอกลวงนะคะ
เรื่องแกอายุประมาณ ใกล้ ใกล้70แล้วนะฮะ แกมีปัญหาเรื่องของ
แต่นิชาภาเปิดเข้าไป
นอนไม่หลับ
อือฮึ
ครั้งนี้ครั้งแรกเพื่อหาอาหารเสริม
นะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันอ่อนเพลียไม่สดชื่นอะไรเงี้ย
นิชาภา
ค่ะค่ะ
ส่ง S9 ไปแล้วก็กาแฟ
ก็ได้ไปค้นหาดูหลายที่แต่ว่า
พออีก2 วันแกโทรมาเมื่อวาน
ก็ยังไม่
บอก
อืม
ถูกใจนะคะ
เฮ้ย
มาเจอกับบริษัทอินดีม
ของมึงดีมากเลยว่ะ
เอ้
กรุ๊ป
กู
ย
มี
กินมาไม่รู้กี่ตัวแล้วแกก็สรรหากินมาตลอด
ภาพคุณก้องอภิรักษ์
ค่ะค่ะ
เลยนะฮะ
นิติพลนะคะ
ไอ้พวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้แกบอก
ผู้ประธาน
ค่ะ
เฮ้ยตื่นมานี่ตาแจ้งเลยว่ะแกว่า
บริษัท ก็เห็นก็เลยเปิดดูหลายๆ
อื
นะฮะ
ภาพ
ม
แล้วก็แกบอกว่า
ทีนี้ไปเปิดคอนเทนต์อ่านนิดนึง
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแกนอนวันไม่กี่ชั่วโมงให้ปฏิ
ว่าบริษัทเปิดตัวยังไม่นานเพิ่งเปิดใหม่
อือฮึ
นิชาภาก็เลย
ปต่อแต่ว่า
ค่ะ
เข้าไปแล้วก็ถามสอบถาม
สองวันเนี้ย แก
ทีนี้มีการแนะนำเข้ามาว่า
นอน 3 ทุ่มตื่น7 โมงเช้าแล้วแกรู้สึก
อืม
บริษัทอินดีมเนี่ย
สดชื่นมาก ผมก็รู้สึกว่า
อืม
สามารถทำออนไลน์ได้ด้วย
เออมันก็ดีเนาะอะไรอย่าง
ค่ะ
เราเป็น
เงี้ยเราก็รู้สึก
ค่ะ
ลูกค้า
สบายใจที่พี่
ขายของอยู่บ้านอยู่
ค่ะ
ชายเรา
แล้ว เราก็เลยเกิดความสนใจเข้าเรียนรู้
เขาชอบแล้วก็เห็นผลแบบ เร็วและชัดเจน
อือฮะอือฮะ
ค่ะ
ก็เลยบอกแกว่า
บริษัทอินดีมนะคะ เปิดตัวเมื่อวันที่ 1
ของดีอะมันแพงพี่ทิพย์
ค่ะ
กรกฎาคม
นะอย่าไปแบ่งใครนะ
อ่าฮะ
2561 ถูกกฎหมายขึ้นทะเบียนถูก
ครับขอบคุณครับ
จะเอาอะไรกินใช่ไหม
ต้องตามสคบ
ก็เลยพยายามครับที่จะหาโอกาสหาอย่างอื่นทำนะครับไปลงทุนฮะ
กำหนดค่ะ อินดีมเป็นธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่ซึ่ง เป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค
เราเป็นคนมีเครดิตใช่ไหมไปกู้เงินมาครับ
โดยสมาชิกไม่จำเป็นต้องขายสินค้าเพียงซื้อสินค้า
300,000มาลงทุนนะครับ ลงทุนอะไรเป็นเจ้าของธุรกิจครับ
ผ่านเว็บไซต์ของบริษัทอินดีมแนะนำ
ทำเครื่องสำอางขึ้นมาฮะ
เป็นสมาชิก
ก็กะว่ารวยแน่นอน
ส่งต่อเป็นผู้บริโภคให้สามารถซื้อสินค้าและ
นะครับผมให้พี่ๆทายครับรวยไหมฮะ
รับข้อมูลต่างๆของบริษัทผ่านเว็บไซต์ได้
เป็นหนี้ด้วย
นะครับทำนู่นทำนี่ครับทำไปทำมาโน่นหายเหลือแต่หนี้ทั้งนั้นเลย
นะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Social Enterprise นะคะ คือการตอบแทน
นะฮะ เพราะนั้นนะครับก็เลยมีโอกาสนะครับที่ได้ศึกษาแล้วก็
สังคมโดย กระจายสินค้ารายได้ให้กับสมาชิกทั่วไป
มาเจอกับธุรกิจอินดีมนะครับโดยบังเอิญนะฮะ
ถึง
ก็ไปเจอคลิปหนึ่งนะครับที่
ให้เป็นคำ ตอบ
เป็นคลิปของคุณก้องนี่แหละนะครับพูดถึงอินดีมขึ้นมานะครับ
แทนผลประโยชน์กับเจ้าของสินค้าอย่างยุติธรรมและสามารถ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยธุรกิจนี้น่าสนใจ
สร้างรายได้ง่ายๆจากการส่งต่อเป็นผู้บริโภค
นะครับเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของการบริโภคสินค้าหรือการกินการใช้สินค้านี่แหละ
ตามแผนรายได้ของบริษัทที่สามารถ สร้างรายได้แบบ Passive Income ได้แบบยั่งยืนและต่อเนื่องนะคะ
นะครับคราวนี้ ผมจะ ขออนุญาตเนาะพาพี่ๆมาดูครับว่า
เห็นไหมคะ ดีมากเลย
หลายๆคนน่ะน่าจะเคยผ่านธุรกิจ
นิชภาเป็นคนหนึ่งที่กลัวจากเฟซ
ลักษณะของการขายตรงเครือข่ายแล้วก็มีความรู้สึกว่า
กลัวโทรศัพท์มากเพราะว่าเกิดมีการเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันจะทำได้จริงเหรอใช่ไหมครับ
มันอันตรายกับตัวเรา
มีใครเคยทำเครือข่ายมามากกว่า 1ครั้งบ้างครับ
หนึ่ง ภัยจากคนที่หลอกลวงเราก็ไม่รู้นะคะแต่พอเรามาทำกับอินดีมเราเลยเชื่อมั่นว่าคนอินดีมไม่หลอกลวงเราเลยสักคนหนึ่ง
หรือใคร 3-4 ท่านใครไม่เคยผ่านมาบ้างครับ ไม่เคยเนาะโอเคเคยได้ยินเพื่อนพูดถึงไหมครับรู้สึกยังไงบ้าง
และ อันนี้ก็คือ
ก็
ที่ค้นพบก็คือ BJ9 ที่เรากินได้ประมาณ 1-2
มันก็บางทีก็คิดนะว่าเอ้ยมันจะได้อย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าดีขึ้น
ครับมันจะได้จริงไหม
ขาเราเดินได้
ใช่
ตอนนี้หันกลับมาขับรถและเข้าทำงานโรงงานได้อีก
มันจะมีจริงเหรอใช่ไหม ถ้าทำได้นี่รวยกันทั้งประเทศเลยนะใช่ไหมฮะ
และเราก็มาทำงานที่บ้านได้อีกนะคะ
เราก็จะเคยได้ยินแบบนี้มานะครับซึ่ง
และเราก็กินมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ
ตัวเราเองอ่ะเราก็รู้สึกว่า
สุขภาพดีทำให้เรา
ถ้ามันได้มันก็ดีใช่ไหมครับพี่
มี
นะถ้ามันได้มันก็โอเคนะแต่
จากภายใน สู่ภายนอกทำให้เราไม่เจ็บปวดไม่ทรมานเห็นไหมคะ
คำถามคือเราจะทำยังไงล่ะให้มันได้ถูกไหมครับ คราวนี้ผมจะให้พี่ๆมาดูแล้วกันว่าไอ้ที่เขาทำได้กันเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ
ทีนี้เกิดมีการรายได้ขึ้นมา กับอินดีมอีก เรายิ่งชอบเลยค่ะเกิดรายได้กับบริษัท
ระบบมันทำแบบไหนแล้วอย่างเราเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับ
บริษัทมันให้นะคะไม่ใช่ว่าเราไปหาเอาเองนะคะ แล้วสามารถขายของได้ด้วย เราก็เลยชอบในตรงนี้และเข้าไปเรียนรู้จนรู้ กับรายได้ของบริษัท ถ้าทุกคนสนใจที่ว่าอยากได้ มีรายได้เพิ่ม อยากได้มีอาชีพเพิ่ม โดยที่เรา ยังต้อง ดูแลลูก หรือว่าไม่มีเวลาน้อยเพียง 1-2 ชั่วโมง ก็เข้ามาฟังและสามารถทำได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำถึงตลอดทั้งวันถึง 8 ชั่วโมง เลิกเข้า 8 โมง เลิก 7 โมง 17 โมงอะไรงี้ก็ไม่ต้องแล้วนะคะ ตอนนี้ทำได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฟังนี่